สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่สวนสัตว์อุบลนะครับ จอดดูก่อนค่ะ เวลาเราเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะจอดดูสิงโตกันหน่อย
ยอมจอดดูก่อนปีนเข้าไปในกรงสิงโตให้
เฮ้ย เสือลงน้ำ
หนูนั่งซ้อนหลังพ่อ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนวใหม่ครับ แนวจักรยาน ปั่นจักรยานชมสวนสัตว์อุบลกันนะครับ
พ่ออย่าปั่นไปเร็วนะรอหน่อย
เขาบอกว่าถ้าปั่นถ้าปั่นช้าๆก็ใช้เวลาประมาณ ประมาณสองชั่วโมง แบบไม่เหนื่อยครับ แวะดูสัตว์ได้เรื่อยๆ จักรยานนี่ก็ดูได้เหมือนรถ กอล์ฟนะครับ เหมือนรถกอล์ฟ แค่ยกเว้นกวางที่เข้าไม่ได้นะครับ กวางนี่เข้าไม่ได้ต้องมีที่เลี้ยวข้างๆกวางให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรามาสวนสัตว์นี่เราก็ ขี่รถกอล์ฟกันบ่อย ส่วนมากก็รถกอล์ฟแล้วก็รถนำเที่ยวแบบนี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นอีกแนวหนึ่งที่ ปั่นจักรยานนะครับ ไม่เหนื่อยนะครับ <laughs> อันนี้เพิ่งออกตัวมานะครับนี่ เพื่อนๆวันนี้พาขี่จักรยานชมสวนสัตว์กันครับ ไปไปด้วยกันเลย เนี่ยก็ถือว่าได้ ปั่นรถเที่ยวอย่างนี้ ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน ไม่เหนื่อยนะครับบรรยากาศเพราะว่ามัน ไม่ต้องปั่นเลยไหม บรรยากาศเป็นเป็นป่าครับ ป่าก็ร่มรื่นบรรยากาศเย็นนะครับ ตอนนี้ผมมาสิบนาฬิกา อ่าสี่โมงกว่าละสี่โมงครึ่งละ บรรยากาศเย็นสบาย อันนี้จะอ้อมสวนกวางนะครับ อ่าเราไม่ได้แวะดูกวางถ้าเป็นเช่ารถกอล์ฟนี่ จะเข้าไปดูกวางตรงนี้นะครับ แต่เส้นทางจักรยานไม่ได้เข้าดูกวางครับ จะอ้อมออกมาจากสวนกวางแต่ที่เขาบอกนะครับตรงที่เช่าจักรยานบอกเขาบอกว่า ได้ดูทุกอย่างเหมือนกันกับรถกอล์ฟยกเว้นกวางนะครับ
ได้ดูเสือด้วยเหรอ
ได้ดูเสือด้วย
เสือมันออกมาจากกรงแล้วกินเราเลยไหมคะ
เออใช่ค่ะ <laughs> ออกมาไม่ได้ค่ะ แต่วันนี้คุณแม่มาไม่ไหวคุณแม่ว่าถ้าปั่นจักรยานไม่มาเลยครับ เออจันจักรยานชมวิวน้องออยได้ชมวิวด้วย ไปกันเลย นี่มีที่ซื้อน้ำด้วยเดี๋ยว ข้างหน้าก็จะมีที่ซื้อน้ำด้วยนะครับ
ไม่มีหรอกคนข้างๆเขาบอกให้ห่างกันสองเมตร
นี่กรงสิงโตนะครับโอ้โห
ไหนว่าสิงโต ลุงไหนสิงโตหนูมองไม่เห็นเลย
มันนอนพักหรือเปล่า
โอ้นั่นไง
ไหน
เห็นไหมนั่นน่ะนะ
อ๋อนั่นไง นอนอยู่นั่นเอง
ผมนึกว่าจริงไหมเนาะ
นอนซะ
ตัวอื่นไม่มีหรอกในในคอคอดูหน่อย ไหนอะคะ
อ่าเราสามารถปั่นมาแล้วก็มาจอดดูนั่นไงนอนอยู่นั่นไง
นอนหลังต้นไม้
นี่นอนอยู่ต้นไม้เนียนจัดเลยแอบเนียนไปเลยนะ
เฮ้ย
เจ้าสิงโต
ตื่น หันหน้ามายิ้ม
ยังไม่มีใครมีอาการเหนื่อยเลยนะครับ
จริงเลยค่ะ
จริง
คุณนั่นแหละคนไทยอ่ะเสียงหอมแหกๆเลย
ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งนะครับ
ขอเอาแมสถอดแมสก่อนได้ไหม
อ่าเข้ามาข้างในแล้วก็มีห้องน้ำนะครับไม่ต้องห่วงนะครับปั่นจักรยานมาเผื่อปวดท้องก็มี ห้องน้ำด้วยเหมือนกันนะครับ มีห้องน้ำมีจุดพักเหนื่อยครับถือว่า ปั่นเล่นๆชิวๆสนุกสนุก เป็นอีกแนวใหม่นะครับของการเที่ยวสวนสัตว์นะครับ เราก็ยังไม่เคยปั่นจักรยานเหมือนกันนะครับส่วนมากแล้วก็ นั่งรถกอล์ฟหรือว่ารถกลุ่มนำเที่ยว อันนี้เป็นสวนสิงโตนะครับ ดูสิงโตกันแล้ว เดี๋ยวรอเด็กๆเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนก็ปั่นจักรยานกันเยอะครับ อีกแบบหนึ่ง
ไม่มีเด็กก็ นี่มันคือปลาอะไรปลานิลเนาะ
สนุกอีกแบบนะครับ สนุกกว่าขี่รถ กอล์ฟอยู่แต่ก็เหนื่อยด้วย แต่ดีอากาศเย็นๆครับไม่ร้อน อ่าตรงนี้มีที่ให้กินอันนี้ด้วย มีน้ำนะครับ ที่พักเหมือนเป็นที่พักนะเราปั่นจักรยานมาเหนื่อยมีน้ำด้วยใช่ไหมน้องออยมีน้ำมีไอศครีม
ใช่แล้ว แล้วเขาจะให้อาหาร เออเสือภายในสิบนาทีตอนเที่ยง
อ๋อ ตอนเที่ยงตรงเที่ยงตรงตรงนี้จะให้อาหารเสือนะครับถ้ามาตรงเที่ยงพอดีเราจะได้ดูโชว์การให้อาหารเสือด้วยของสัตว์สวนสัตว์อุบลของเรา
ตอนนี้เรา เราเตรียมของเอาไว้
อ่าตอนนี้เราไปซื้ออะไรกินก่อนกินรอเดี๋ยวดูโชว์ให้อาหารเสือด้วยไป ใครจะเอาอะไรเชิญ
ลุงจ่ายให้ไหม
จ่ายให้
เก็บ
อ่ามาถึงตรงนี้ก็เป็นจุดชมอุรังอุตังนะครับ ขี่ปั่นจักรยานกันมาปั๊บ ก็ จอดจักรยานตรงนี้ได้เลยครับ จอดจักรยานแล้วก็ อ่าช่วงนี้ต้องปิดแมส เราเข้าไปชมนะครับ ห้ามส่งเสียงดังใช้กล้องห้ามใช้แฟลชนะครับ ห้ามให้อาหารสัตว์
มันต้องมีคนช่วยโจอี้ ฮัลโหล
โจอี้ เขาชื่อโจอี้
ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อน อีกตัวหนึ่งไปไหนนู่นนู่นนู่น
ไหนโอ้เขาขึ้นสูงเหมือนกันนะนู่นน่ะ
ดูมัน
โอ้ สไปเดอร์แมน
นู่นน่ะ โอ้เขาปีนต้นไม้สูงเหมือนกันนะครับ
พ่อค่ะ
เก่ง
<laughs> ขา
เขาไม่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 กลัวลิงเขาโดดไปทางนู้น
นู่นปีนเกง
ออกจากป่าเหรอ
ปีนเกงอ้อยนู่น โอ้ขึ้นสูงมาก
เฮ้ยลิงตัวนั้น
เนี่ยตัวนี้ตัวนึงข้างหลัง
ตัวนี้รู้สึกว่าจะอ้วนเกินไปนะ
อยากลงไปดูเลยอ่ะ
ดู ปีนต้นไม้เก่งมากครับอุรังอุตังของเรา เออ นู่น
หนูอยากให้เขาเอาไปนั่งตรงนั้นแล้วหนูเคยเห็นเขาเอามาจับเล่นกัน
ถ่ายรูป นู่นครับคุณผู้ชม ปีนสูงมากครับอุรังอุตังครับ
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนไม่รู้
เอาไปเก็บมะพร้าวแทน
พ่อนึกว่าเขาจะปีนต้นไม้ไม่เก่งนะ
พ่อเมื่อกี้มันพ่นน้ำว่ามันกินน้ำ
จะปีนต้นไม้เก่งมาก
มันเอาน้ำมาจากไหน
ก็น้ำ
อ๋อนี่ไง
ท่อที่เขาต่อไว้
อ๋อ อุ้ยมันมันกดน้ำแล้วมันกินเอง
นั่นไงกดน้ำเป็นด้วย
กดน้ำกินเป็นด้วย โอ้โห
ฉลาดขนาดไหนอะกดน้ำเป็นด้วย
กด ไปกันต่อครับออกจาก ลิงอุรังอุตังแล้วครับ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปอีกสิบนาทีเที่ยง แต่บรรยากาศก็ยัง เย็นสบายอยู่นะครับก็มีร้อนอบอ้าวบ้างตอนที่เราขึ้นไปดูอุรังอุตัง แต่ตอนปั่นจักรยานนี่ก็เย็นดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง กิจกรรมนะครับที่น่ามาปั่นเหมือนกันนะครับ ลูกสาวก็ปั่นไปกินขนมไปครับ ลูกชายก็บอกว่าสนุกดีครับ ปกติถ้ามาที่สวนสัตว์อุบลเราก็ ขี่จักรยาน เอ้ยขี่รถกอล์ฟเห็นกวางด้วย กวางอยู่ซ้ายมือ นั่นไงใส่มันหลุดออกมา เฮ้ยกวางครับ กวางกวาง ขับไปเห็นสัตว์ไปด้วยครับ เห็นกวางแบบนี้ก็ไม่น่าตกใจครับ ถ้าเห็นเสืออาจจะตกใจ <laughs> มันขึ้นเนินไงลูก ก็จะมี ขึ้นเนินบ้าง อ้าวอีกสามร้อยเมตรก็ถึงสวนแอฟริกา ก็อาจจะเป็นพวกยีราฟนะครับ ยีราฟม้าลาย น่าจะเป็นจุดสุดท้าย ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะครับฟรี ม้าลาย เอ๊ะยีราฟหายหรือเปล่า มีม้าลาย แต่ปี ยีราฟไม่เห็น สักสามปีก่อนที่ผมมามียีราฟด้วยนะครับ วันนี้มียีราฟมีม้าลาย นกกระจอกเทศ ยีราฟไปไหน ไหนอ๋อนู่นยีราฟอยู่นู่น อ๋อมีมีครับยีราฟยังคงมี เมื่อก่อนเขาจะมีขายอาหาร ยีราฟเขาจะเดินมากินอาหารตรงนี้ อ่าคุณผู้ชมครับ
มันมีสีแดง
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดชมสัตว์จุดสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกนะครับ ก็เป็นมียีราฟนะครับยีราฟยืนอยู่นู่นนะครับ พวกเรามายืนอยู่ไกลหน่อยนะครับ แล้วก็มี ม้าลายนะครับ นกกระจอกเทศ นะครับ เป็นจุด ชมสัตว์อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกวางนะครับ กวางอะไร อ่ะเด็กๆก็ถือว่าสนุกสนานในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเอารถไปคืนนะครับ ออกจากจุดนี้อีกประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะครับ ผมแล้วเราก็จะไปคืนรถกันปะ ระวังต้นไม้ ตูม
อ่ายังคน
มาถึงแล้วที่ส่งจักรยาน
ไม่เหนื่อยเลย
เหนื่อยไหมครับ สนุกมาก
เจ็บดัก
เหนื่อยไหมคะ
โนแม่นะ
เกือบเบรกไม่ทัน
สนุกมากไม่เหนื่อยเลยนะครับ นู่นแม่รออยู่นู่น
เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยครับ อ่าตรงนี้เป็นที่เช่าจักรยานนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ดีมากเลย จักรยานให้เช่าสามสิบบาทนะครับ เราใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับชั่วโมงครึ่งนี่คือ จอดดูสัตว์ทุกที่เลยครับ สนุกมาก ยกเว้นกวางนะครับในไม่ได้ผ่านกรงกวาง ก็มีจักรยานให้เช่าแบบนี้ตลอดนะครับชั่วโมงละ สามสิบบาทนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง นะครับไม่รีบๆไม่รีบปั่นเล่นๆก็ สองชั่วโมงนะครับซึ่งเด็กๆก็สนุกมากครับมีที่แวะให้เข้าห้องน้ำตลอดเส้นทางนะครับแล้วก็มีที่ให้ซื้อขนม ซื้อน้ำอยู่ตลอดเส้นทาง นะครับตอนนี้ ครับก็ถือว่าเป็นทริปหนึ่งที่สนุกสนานนะครับแล้วก็ปั่นจักรยานเหมือนได้ออกกำลังกายด้วยนี่ตอนนี้เที่ยงตรงครับเหงื่อเริ่มออกแล้ว <laughs> รู้สึกสนุกนะครับก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ไหนบอกไม่เหนื่อยไงอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่เหนื่อยลูกปั่นไปปั่นมาก็เหนื่อยอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นอีก กิจกรรมหนึ่งครับที่อยากเชิญชวนเพื่อนๆมาปั่นจักรยานที่สวนสัตว์อุบลนะครับถ้านั่งรถกอล์ฟก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งถ้าปั่นจักรยานก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้เราในครอบครัวชายกลางคนและครอบครัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ